สวัสดีครับกิตติครับอยู่กับโครงการผู้ใหญ่นิตยาครับจังหวัดกำแพงเพชรครับแล้วก็ทีมงานน้องออฟครับเด็กรุ่นใหม่ครับรับสร้างบ้านแบบมืออาชีพครับ ฝากเพื่อนๆนะครับคนไหนคิดจะซื้อบ้านน็อคดาวน์ไม่ว่าจะเป็นไซส์เล็กไซส์กลางไซส์ใหญ่หรือว่า เอ็กซ์ แอล นะฮะอย่างข้างหลังผมนะฮะทรงปั้นหยานะฮะสามมุกซ้อนหน้าสันตะเข้พร้อมเสร็จสับเลยครับหลังนี้นะฮะ บ้านหลังนี้หน้ากว้างถึง สิบสองจุดห้า ลึกถึง สิบสามจุดห้า เนื้อที่ทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบแปดจุดห้า แล้วกันท่านผู้ชมมีหนึ่ง โรงรถนะฮะจอดรถได้สองคันมีหนึ่ง ซุ้มบันไดแล้วก็มีหนึ่ง ระเบียงมีหนึ่งห้องรับแขกแล้วก็มีหนึ่งตัวเชื่อมใหญ่มากครับแล้วก็มีสองห้องนอนครับส่วนห้องน้ำฮะลูกค้าไม่ต้องการครับเลยดัดแปลงไปทำเองจากข้างหลังก็เป็นคอนกรีต กิติครับ ThaiTime Channel รับประกันว่าโครงการที่สร้างบ้านแบบมืออาชีพตอนนี้ ผู้ใหญ่นิตยาฝีมือดีสุดเลยใครอยากสร้างบ้านซื้อบ้านราคาถูก ฝีมือดีคุณภาพดีโดยเฉพาะจัดส่งให้ฟรีทั่วประเทศไทยผู้ใหญ่นิตยากับน้องออฟบ้านน็อคดาวน์ครับเดี๋ยวเราไปดูบ้านดีกว่าครับ วันนี้กิติครับ ขอรีวิวซ้ำเพราะบ้านสวยและก็ เรียกว่าเชิญชวนเพื่อนๆเชิญชวนแฟนคลับ เอฟ ซี ของกิติ ThaiTime Channel ที่จะซื้อบ้านนะครับก็แนะนำผู้ใหญ่เลยครับ ผู้ใหญ่นิตยาครับจริงๆแล้วผมอยากบอกว่า ออฟบ้านน็อคดาวน์แล้วนะเพราะว่าผู้ใหญ่เนี่ยออกนอกพื้นที่ไม่ได้เพราะว่าผู้ใหญ่ต้องทำงานราชการด้วยให้ไอ้น้องออฟคุมแล้วก็ผู้ใหญ่ก็คัดกรองอีกทีครับท่านผู้ชมบ้านหลังนี้นะฮะหนึ่งร้อยหกสิบแปดตารางเมตรของผู้ใหญ่นิตยานะฮะ มีเสาถึง เรียกว่าเยอะมากท่านผู้ชมยี่สิบห้าเสาตั้งซุ้มบันไดนะครับเสาที่ใช้เสาหน้าแปดผู้ใหญ่สร้างบ้าน เดี๋ยวนี้ขอโทษนะมีเสากลม มีเสาใหญ่เสาหน้าหกผู้ใหญ่ไม่ค่อยได้ใช้ส่วนมากหน้าหกในจะให้ไปอยู่ชั้นบนชั้นล่างนี่เจ็ดหกไม่มีหกไม่มีมีเจ็ดมีแปดแล้วก็มีเก้าอย่างหลังนี้ท่านผู้ชมใช้เสาหน้าจริงๆอย่างที่ผมบอกว่าผู้ใหญ่ได้มาหน้าเก้านะครับแต่ว่าเหลา เหลาก็คือกรอกรอเหลาออกเหลือแปดแก่ๆท่านผู้ชมนะครับตรงไหนมีตำหนิผู้ใหญ่ก็ออกนะครับหายากฝีมือดีอย่างนี้ครับท่านผู้ชมรับสร้างบ้านน็อกดาวน์ที่มีคุณภาพวันนี้เชิญชวนจริงเป็นคลิปพิเศษสวยมากๆขอรีวิวซ้ำนะฮะเดี๋ยวคลิปนี้อาจจะ ลงอีกสักประมาณสักสี่ห้าวันค่อยลงยี่สิบวันก็ลงแล้วกันนะฮะขอโทษทีลงไปก่อนคลิปแรกแล้วเมื่อกี้ครับท่านผู้ชมหลังคามุงด้วยกระเบื้องลอนคู่ทรงปั้นหยามีซ้อนมีสันตะเข้นะครับและกระเบื้องเกรด เอ นะที่ผู้ใหญ่เอามาใช้ผมเคยหลอกถามผู้ใหญ่หลายครั้งแล้วว่าเคยหมกเม็ดใช้กระเบื้องเกรดต่ำไหมบอกผู้ใหญ่ทำบอกทำไม่ได้เพราะว่าถ้าเกิดลูกค้าจับได้เนี่ยผู้ใหญ่บอกเสียหายหมดเลยเพราะฉะนั้นเอาใจจริงๆครับบ้านหลังนี้ เป็นบ้านที่ใหญ่ที่ส่งในจังหวัดกาญจนบุรีอำเภอเลาขวัญผมจะไม่ถ่ายทุกมุมนะขอเป็นคลิปสั้นๆก็แล้วกันประมาณสักสิบนาทีพอนะฮะหนึ่ง โรงรถจอดสองคันหนึ่งซุ้มบันไดโดยเฉพาะบันไดผู้ใหญ่จัดให้สองเมตรท่านผู้ชมหมายถึงว่าความกว้างของบันไดนะโอเคนะแล้วพื้นไม้โอ้โหไม้ประดู่สวยมากท่านผู้ชมนะลายสวยเพื่อนๆก็รู้ว่าไม้ประดู่ไม้เต็งไม้มะค่าแล้วก็ พวกเนี้ยสี่ตัวนะฮะสวยแล้วก็เนื้อไม้นี่ สวยแน่นอนแพงแน่นอนนะครับทีนี้ผมจะให้ดูฐานล่างนะครับฐานล่างที่ผู้ใหญ่ใช้นะครับนะฮะ ใส่ทีจัดซึ่งโครงการอื่นไม่กล้าทำแบบนี้ครับท่านผู้ชมอ่ะลองดูดินี่ผมเดินสวนนะอ่ะอาจจะบังตานะฮะเพื่อนๆบอกบังตานะขอเดินแบบถ้าแยงกลับได้ไหมอ่ะผมให้ดูฮะท่านผู้ชมดูเป็นไงฮะท่านผู้ชม นะ ถ้าไม่ถี่ไปถึงโครงการผู้ใหญ่ไม่ไม่เหมือนที่กิตติพูดนะต่อว่า ช่อง ThaiTime Channel มาได้เลยนะฮะกิตตินั่นแหละครับ โอเคนะนี่คือลักษณะการวางรอดการวางคานวางเสต่างๆนะครับพื้นที่ใช้สอยเยอะเลยนะฮะ บ้านหลังนี้แบบโอ้โหจัดใหญ่จริงๆใช้สอยได้เยอะสามารถบิ้วสามารถทำเป็นห้องกระจกได้สบายๆเลยท่านผู้ชมนี่คือลักษณะการทำส่วนที่เห็นก็กำลังก่อสร้างขึ้นเสาคอนกรีตนั่นคือเป็นของลูกค้าก็คือมีห้องน้ำห้องครัวแล้วก็ระเบียงนะฮะอันนั้นคือทำนอกฮะเจ้าของบ้านก็โอ้โหนะฮะ บ้านหลังใหญ่นะฮะอันนี้คือมีเพื่อนบ้านมีเพื่อนมีแขกเยอะนะฮะแล้วก็มีอาจจะมีญาติเยอะก็ได้นะเพราะสั่งใหญ่ขนาดนี้แต่เพื่อนๆนะสามารถลดพื้นที่ได้นะครับเดี๋ยวเรามาเดินขึ้นไปดูในบ้านนิดนึงเมื่อกี้ผมก็ทำไปคลิปแรกแล้วนะฮะ นี่ฮะความพิเศษของผู้ใหญ่คือไม่เสียดายไม้ท่านผู้ชมไม่เสียดายไม้และเอาไม้เกรด เอ มาใช้นะครับอ่ะเพื่อนๆดูฮะแล้วการลงสีเนี่ยผมพยายามหลอกถามผู้ใหญ่หลายครั้งแล้วลงสียังไงให้เข้ากับเนื้อไม้ การลงสีนะบางคนนะผสมสีเพี้ยนก็ไม่ได้นะท่านผู้ชมผู้ใหญ่นี่ลงสีแบบน้องอ๊อฟนี่แบบคุมเลยนะคุมการลงผสมสีท่านผู้ชมดูนะแล้วเวลาลงสีเสร็จแล้วน้องอ๊อฟนี่ลงเงาให้อีกครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆนะครับผ่านไปสักปีสองปีเนี่ยหาคนในพื้นที่หาช่างในพื้นที่มาช่วยกันขัดนะขัดสีลงเงาใหม่แล้วพื้นไม้แล้วว่าตัวของตัวบ้านเนี่ยจะเหมือนคลิปเลยครับเหมือนใหม่อยู่ตลอดเวลาแต่ถ้าเราอยู่ไปปีสองปีสามปีแล้วไม่ดูแลไม่ใส่ใจอะไรเลย ไม้มันก็ย่อมหมองแสงแดดมันก็ย่อมมาเผาสีเผาทุกอย่างมันก็เริ่มหมองตามกาลเวลาเพราะฉะนั้นสองปี ลงเงาอีกครั้งหนึ่งรับรองว่าจะอยู่แบบที่เห็นเลยครับท่านผู้ชมนี่คือเทคนิคผมบอกเทคนิคให้เพื่อนๆเผื่อว่าคนไหนซื้อบ้านแล้วโอ้โหทำไมบ้านฉันซื้อมาแล้วมันหมองแสดงว่าไม่ได้ดูแลรักษาครับ นะฮะโอเคครับเอามาดูอีกทีครับบันไดทางขึ้นความกว้างผู้ใหญ่จัดให้หลังนี้นะฮะสองเมตรนะท่านผู้ชมขึ้นมาช่วงแรกก็เจ็ดขั้นบันไดใช้ไม้ประดู่ปูแล้วก็ใช้บางขั้นปิดไว้อ่าสุภาพสตรีเวลาขึ้นห้องนะขึ้นบ้านถ้าเกิดว่าอ่านุ่งกระโปรงหรือว่าอ่าผ้าถุงอ่านี่บ้านนอกหน่อยนะผมพูดไปนะนี่อย่าว่าผมนะเจ้าของบ้านไม่ใช่บ้านนอนก็อาจจะดูแล้วไม่เหมาะสมก็นี่ใส่บางขั้นให้อ่าทุกหลังผู้ใหญ่ใส่บางขั้นให้ไม่ต้องกลัวครับคือไม่เสียดายไม้ให้ลูกค้ามีความสุขมากที่สุดให้ลูกค้าประทับใจผู้ใหญ่มากที่สุด ก็ลองดูดิครับเวลาผู้ใหญ่ไปส่งก็ให้กิติไปถ่ายนะฮะไม่ได้ถ่ายผู้ใหญ่มาสองเดือนแล้วบอกแล้วว่าน้อยใจนะเนี่ย เมื่อกี้ก็ไปบ่นกับน้องออฟแล้วว่าทำไมแม่ถ่ายออฟก็บอกว่าอาบ้านมันเล็กซ้ายกลางกับซ้ายเล็กก็อยากจะอ่าไม่อยากให้อามาถ่ายบ่อยเพราะว่ามัน กำไรน้อยมากครับผู้ใหญ่เอากำไรน้อยจริงๆก็เลยบอกว่าเออไม่เป็นไรเอาหลังใหญ่ๆแล้วกันอ่ะโอเคฮะ ก็หายน้อยใจไปนิดหนึ่งนะฮะนี่คือระเบียงนะท่านผู้ชมระเบียงฮะ ระเบียงนี่ใหญ่มากๆนะหลังนี้เดี๋ยวท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะไปไปยืนอ่าทางขึ้นนะทางขึ้นนะมาดูระเบียงนะท่านผู้ชม นี่ผมถ่ายรีวิวซ้ำนะครับแล้วความสวยของบ้านนะท่านผู้ชมนะ ผมอุตส่าห์ไปเปลี่ยนเสื้อมาแล้วอย่าให้เหมือนกับคลิปที่ผ่านมานี่ตั้งแต่ที่ผมยืนนะท่านผู้ชมไปนี่เลยครับ สามเมตรครับท่านผู้ชมแล้วโอ้โหนี่ เก้าเมตรนะฮะนี่ระเบียงอะนั่งได้เนี่ยผมต่ำไม่ต่ำกว่ายี่สิบคนนะท่านผู้ชมก็นั่งเรียงนั่งคุยนั่งสังสรรค์กันแล้วก็วางโต๊ะรับประทานอาหารตรงระเบียงเนี่ยสบายเลยท่านผู้ชมนะเจ้าของบ้านเพื่อนเยอะพรรคพวกเยอะเนี่ยก็ต้องการแบบนี้นะครับแต่ผมบอกให้นะลูกค้าบางคนที่บอกว่าต้องการกลางๆทำแบบนี้ได้ไหมก็ย่อส่วนมาได้นะอ่าย่อส่วนมาได้นะตัดบางส่วนออกนะครับราคาก็ลดลงมานะครับแต่หลังนี้โอ้โหราคาเนี่ยที่ขายไปขายยังไงไม่รู้ฮะกิตติก็ไม่รู้ฮะว่าผู้ใหญ่ก็จะได้กำไรอะไรมากมายแล้วไม้ที่ปูพื้นนะท่านผู้ชมดูอู้แม่เจ้าเอาไม้มาปูมีไม้แดงไม้ประดู่ไม้มะค่านะฮะโอ้โหนี่สุดยอดนะฮะไม้เต็งด้วยครับท่านผู้ชมนี่คือลักษณะของระเบียงครับประตูทางเข้าบ้านนะประตูทางเข้าบ้านก็เป็นประตูบานสไลด์ออกซ้ายฝาหน้าต่างอยู่ฝั่งซ้ายฝั่งขวาเนี่ยเป็นหน้าต่างสไลด์เวลาเปิดหน้าต่างก็ไม่เกะกะนะฮะผู้ใหญ่จัดให้แต่ว่ามีทั้งหมดสามช่องช่องล่างก็เป็นลูกฟักช่องสองช่องบนก็เป็นกระจกสีนะอันนี้ไม่ว่ากันนะโอเคครับถ้าเพื่อนๆบอกอยากได้หน้าต่างทึบนี่บอกเลยผู้ใหญ่จัดให้นะไม่ต้องกลัวนะครับสามารถเปลี่ยนแปลงได้ทุกอย่างแต่ถ้าพื้นที่นะอันนี้ก็เปลี่ยนแปลงได้แต่ราคาเนี่ยมันจะ ลดหลั่นกันไปว่าอันนะโอเคครับนี่คือห้องรับแขกขนาดใหญ่สามเมตรห้าสิบคูณเก้าเมตรโอ้โหอะไรกันเนี่ยผู้ใหญ่ทำอะไรกันเนี่ยดูฮะท่านผู้ชมดูฮะลักษณะการทำของห้องรับแขกผู้ใหญ่จะเรียกว่าห้องโถงก็ได้นะท่านผู้ชมสามเมตรห้าสิบคูณเก้าโอ้โหคูณออกมาดูฮะท่านผู้ชมเยอะขนาดไหนอ่ะผมมองให้ไวนะดูฮะทางเข้าห้องตัวเชื่อมระหว่างห้องนอนสองห้องซ้ายขวานะครับก็จะมีบานประตูปิดเปิดไม่ให้ประเจิดประเจ้อเกิดว่าลูกชายลูกสาวเข้าบ้านนะเพื่อนห้องมานั่งอยู่ห้องรับแขกก็มีบานประตูกั้นไว้ก่อนก่อนเข้าไปตัวเชื่อมเป็นบานประตูบานทึบรับซองส่งส่องส่องไม่ได้แน่นอนครับท่านผู้ชมความสูงก็ประมาณสองเมตรนะครับบานประตูแต่ละบานนะฮะประมาณสองเมตรนะครับโอเคครับมาถึงตัวเชื่อมฮะไม่มีพื้นที่ตรงไหนเลยที่ผู้ใหญ่เอาไม้เศษไม้เอาดูดูดูไม้มาฆ่าฮะเศษไม้มาแปะแปะไม่มีนะท่านผู้ชมดูฮะอ่ะผมไม่ได้ยกกล้องนะผมถ่ายแบบ real time นะถ่ายแบบ real time ผมไม่ได้ยกกล้องเลยเพราะว่าผมมั่นใจอะผู้ใหญ่ก็ทำดีนะฮะนี่กูดูไม้ไม้เต็งไม้แดงไม้มะค่าไม้ประดู่สี่ตัวนะฮะนี่เห็นไหมเอามาผสมผสานลายไม้นี่สวยโดยเฉพาะลงสีและลงเงาให้ลูกค้าเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลยนะฮะอันนี้ต้องยกให้เครดิตช่างลงสีของทีมงานผู้ใหญ่นิตยาห้องนี้นะครับขนาดสามเมตรคูณเจ็ดเมตรนะครับเป็นห้องนอนที่หนึ่งนะครับความพิเศษก็มีหน้าต่างอยู่สองช่องนะครับช่องก็เปิดไปด้านสไลด์ไปด้านด้านข้างอันนี้ด้านข้างก็มีความพิเศษก็มีบานประตูสไลด์เหมือนกันครับนะไปห้องน้ำกับห้องครัวนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปเยี่ยมชมห้องที่สองครับห้องนอนเนี่ยคือต้องการทำใหญ่เลยนะครับจะนอนกี่คนไม่รู้อะแต่ทำสองห้องนอนจริงๆสามารถกั้นห้องได้สี่ห้องนะท่านผู้ชมอ่าสี่ห้องนะแต่เขาอาจจะสมาชิกภายในบ้านไม่เยอะอ่ะก็ทำเป็นห้องใหญ่ไปเลยนะครับนี่คือห้องนอนสามเมตรคูณเจ็ดเมตรครับท่านผู้ชมนี่คืออีกห้องนึงครับโอเคครับผมก็สรุปพอประมาณให้ฟังนิดหนึ่งนะครับกิตติครับ ThaiTime Channel ครับ วันนี้มาถ่ายทำบ้านของผู้ใหญ่นิตยานะโอเคนะฝีมือดีหาตัวจับยากนะครับนะอยู่ริมเขาเลยตรงนี้นะอำเภอเลาขวัญจังหวัด กาญจนบุรีนะครับอันนี้ขอรีวิวซ้ำนะครับคนไหนเห็นคลิปนี้บอกว่าวันก่อนรีวิวไปแล้วก็มันสวยครับ อยากให้ดูซ้ำอีกครั้งหนึ่งครับโอเคครับวันนี้ก็มาส่งบ้านให้ลูกค้าในอำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีเป็นบ้านขนาดไซส์ใหญ่เกือบสองร้อยตารางเมตรอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบแปดจุด ห้า นะครับตารางเมตรนะครับ จริงๆมันมียี่สิบห้าด้วยผมขี้เกียจบวกเข้าไปโอเคครับมีหนึ่ง ลานจอดรถสองคัน มีซุ้มบันได โอ้โห บันไดทางขึ้น สอง เมตร ความกว้างมีหนึ่งระเบียงขนาดใหญ่เลย กว้างตามหน้าบ้าน เก้า เมตรเลยครับ มีหนึ่งห้องรับแขกครับสามเมตรสิบคูณเก้าครับ แล้วก็มีหนึ่งตัวเชื่อมอีก อ่า อีกหนึ่งตัวเชื่อม แล้วก็มีหนึ่งห้องนอนท่านผู้ชม สุดยอดบ้านน็อคดาวน์ผู้ใหญ่นิตยาเลยครับ โอ้โห แม่เจ้าทำไปได้ไงราคาอยู่ใต้คลิป ถูกจริง ๆ ต่อรองได้อีก ส่งให้ฟรีทั่วประเทศไทยเลยครับ วันนี้กิติต้องไปก่อนนะ อย่าลืมย้ำเลย ซื้อบ้านที่มีคุณภาพ ซื้อบ้านที่ฝีมือดี ซื้อบ้านที่ราคาถูก โดยเฉพาะคัดสรรไม้เกรด เอ มาทำให้ลูกค้า ต้องให้ผู้ใหญ่นิตยาครับ กิติรับประกันเลยครับ ThaiTime Channel ไปดูที่โครงการคนไหนที่รับบ้านแล้วประทับใจทุกคนครับ วันนี้กิติไปก่อนนะครับ ซื้อบ้านโทรหาผู้ใหญ่นิตยา เบอร์ใต้คลิป ราคาใต้คลิปต่อรองได้ไปก่อนนะครับ อีกนิดนึงส่งฟรีทั่วไทยครับ วันนี้ลาก่อนครับ สวัสดีครับ